เอาเป็นนัว
หลายไป
ตะกี้ใส่หยัง
เพราะว่าตอนเช้านะเขาขาย
ไม่ใส่น้ำตาลได้เป็นนัว
แล้วบ่ได้เฮาละหามันละให้ดอยไปทางว่า เขาสิขายบ่ถาม
สบายดีจ้าสบายดีนะเอ้ย
เขา
เปิดคลิปให้หน่อยดิ
แต่เขาน่ะเลือกเอา เฮ็ดข่าเขาก็บ่เอาเฮ็ดดังงัว
สบายดีสบายดีตอนค่ำเลยทุกคนเฮาเข่าครัวมาแล้วสิกลับมา
ถ้ามันไปเมื่อวาน มัน มันเป็นอันเป็นห้องมันเป็นโนนหินแห่คือ
เขาอยากเฮง
งงเน่านะป้า
อันนี้สี่ห่อ
มันเป็นโม่เป็นโม่
ทางหลังกำลังมา
แล้วเขาว่าเขาบ่เอานะเฮ็ดแดงก็บ่เอาเฮ็ดข่าก็บ่เอาเฮ็ดดังงัวเขาก็บ่เอา
มันลายแล้วเขาเลย
เฮ็ดอันนี้ก็เขาเอาแตะดอกอันนั้นมัน
กวกบอก
โคกนะกันไปเดินลงที่
อันนี้โคกใหม่เดี๋ยวทุกคนอุ้ยลองโคกใหม่ ที่จริงนะสว่าสิไปต่ำอยู่นะ
แต่ว่า มันเฮ็ดนะมันก็ออกตา
ลายมือยังหมดได้ลง
โนนหินแห่ห้องแล้วมัน
อันนี้โคกจากพี่นายนะคะ
เขาก็ลัดไปแต่โนนหินแห่แล้วก็เออแล้วก็ลัดไปโนนหินแห่ถ้าป่าทั่วไปเนี่ยมันก็บ่มี
โอ้ยเสียดายบ่ได้ไปนำ
ตอนแรกแล้วมันสิพาไปเอาหมองมันเห็นเมื่อเช้านี้ มันเก็บบ่เบิดมันเป็นป่าไอ้เฮ็ดนั่น
ต้องตรวจ
ไปแล้ว เขาเก็บก่อนแล้วกับพ่อเฒ่านั่นเลยเก็บก่อน อืม
มันสิบ
แล้วก็พาไปอีกโน่นหนึงบัดนี้โน่นน่ะมันให้คนเก็บท่านได้เก็บจังว่าสองข้างฝั่งทั้งห้อง
รอหนาที่โทรไปแต่ว่าจะชื่อเนาะจุ่มๆมันนะคะ
เราก็บอกเหมือนกัน
เออสิหนาชวนไป
ปีหน้า
เฮ็ดเดี๋ยวดิ
มือนี้มีรุ่นไหม
อ๋อเฮ็ดดังงัวนะ
บ่แล้วหมู่กับบ่พาไปแล้วก็ไปเลย
แต่ว่าเบิ่งนะมันมันอันแล้ว มันบริเวณขยองยายรุ่น มันเป็น
นะคำพูนทันบอก
เออหน้าเขานะคันแม่นลาดไปเนี่ยมันบอกว่านะครับติดนะครับบนท่านทำไมมัน
ค่อยเดาไปซื่อ
นี่ มันที่บ้านเวิร์นคูนมันออกไปทางบ้านเวิร์นคูนเลยหัวขยองพี่
โอ้ย ไปหาคนละ
ออกบ้านหัวขยองไป
เส้นเส้นหัวบ้านออกวนคูน
เออเวิร์นคูนแหละ
ใช่ไหม
แล้วมันมันโค้งลงไปมันจะออกทางอันไปทางคนท่านนี้
ไกลๆมันโค้งขึ้นพูน
แล้วมันเข่าขี่รถเข้าบ้านรีบๆไปไกลๆจาก
นี่นะคะหอมประเด็กทวน
แต่ตอนแรกเราขี่ไปออกเวิร์นคูนแต่มันบริทะลุเวิร์นคูนแล้วก็รถรถใหญ่แล้ว แล้วมันขี่เข้าป่า
เทเลย
ไกลๆหนึ่งชั่วโมงหนึงเลยขี่รถ
จอดในเทียงเขาเลยไป
จอดในเทียงเขาขี่จากทาง
ๆลวกยั่วจ้าป้า
แล้วมันขยองได้เนี่ย เอัดป้านะย่างบริสุทธิ์มีนาคน
กินอิ่มๆจะเห็ดเอง ตำซุ่มยำแมลง มาสิมาเลย ใส่ผักบกผักบก
เห็ดมันก็จะออกข้อไปแต่เอาแล้ว
แต่มันออกเลยเลยเห็นไหมใส่มันบ่น่ะดิแข็ง
ปลา
กิน
สามสี่กินจ้ะ โคกใหม่โอ้ยตำใส่ได้บักหลายๆนะพี่น้องนะยังไม่ได้เต็ม ค่ะขนาด
โอ้ my god
ไป นี่เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟมาม่าจ้าตำมาม่าตอนดึก ไป
ให้ตูดไป
จ้า
ยังหมกป่าวะ
ปิ่งสินมาแต่วัดเด้อนี่เด้อมาเด้อมาเด้ออันนี้มกป่า ตามเจียวอ้อมกบแต่เมื่อคืนนี่ป้าดได้ขวบหนึ่ง
เดี๋ยวไปกิน มันหวานแซง
บ่ มามาพี่น้องกินข้าวแรงมื้อนี้บ่มีเฮ็ดเด้อเมนูอาหารแรงเบื่อเฮ็ด <laughs> ก็เลยตำมาม่า
เขาตู้ไปขายแล้วเฮ็ดก็ได้
เดี๋ยวว่าหลายกล่องเอเล่ยังไม่มีพลังเนี่ยนะ
น่ะ
ไม่เมยกินข้าวแล้วจึงล่างเด้อกูละ
ได้เฮ็ดหลายก็บ่ดี
เบิดแล้วพะ มื้ออื่นพากันหาว
เขาอีร้อยแล้วเอาเมื่อมากันหลาย จะพอจะไปลากตอนนั้นละ
เราว่าลูกเรานอนอย่างสิล่างเออร้อย <laughs> บาดเผื่อสิแล้ว
เที่ยงคืน
ต้มน้ำร้อนไว้
แม่นอยู่สบายอยู่
อยู่นะเฮือนสบายเนาะ
บริกินตับแต่เหิง
แต่ว่ามันจะกะอืมที่มงกว่าเพี้ยมันจะกะบ่อยาก
เดือนนี้กำลังสิกินได้ซุมเฮาก็ แต่เก่าน่ะกินดู๋แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยกินแล้วพี่น้อง
กะมันมงกว่า
มันบ่คิดอยากกำลังสิมากินอีก
เด้อไปบ่พอนี่
ไปย่างรอบโคกมาเมื่อยๆกันนี่แหละ มากินตำแซ่บ
อย่ามันแสบบ่พวกนะ
อืม
มีแซงเฮ็ดเองเด้อหมักเผ็ดนะมันตำเอง
บอกอย่าให้พี่
ๆก็บ่เพแบบบ่แซ่บเนาะ
บ่เผ็ด อืม
บอกไอ้สกะให้มาเดี๋ยวมา
มันก็สิได้กินของปลาแดกปลาดำ เพราะฉะนั้นเราก็เผ็ด
สิมีแห้งไปหาเห็ดอยู่บ่มอื่นเหรอ
นอนตะเวนกันยัง
มันเมื่อยล้าอะไรมัน
หัวย่างไก่เลย
ไปลายเมื่อแล้วมื้อเช้าก็ตื่นก็ตีห้าพุ่น
นั่นแล้วเฮามาแล้วเฮาจังว่าบ่ไปแท้เออเราเราเสร็จมาสวนสวรรค์เด้อพี่น้องว่าไปไปหาเห็ดโอ้ยบ่ว่ะเครื่องก็กองท่วมหัวอยู่แล้วปั่นเครื่องนะแล้วยกหนึ่งขึ้นมานอนสลบแบบว่า ปวดเบิดกระตนกระโต
มันย่าง
หกเจ็ดมื้อซ้อนดำนาก็บ่ปาน
ไปหาเฮ็ดแต่ว่าแม่นอันลบนี่คู่คน จ่อยแห้งลงแห้งมันเจ็บไปเบิด
เสื้อลอยก็ล่มได้มื้อเช้านะ
พระพลานหินนั่นเลย
สิตายย้อนไปหาเห็ด ข่อยก็รถปีนจนซับเบิดเกียวเบิด หาอยู่ครับ
จ่อยแห้งติก็อยากได้พระพลานหิน
มันพลาดลงเสียหินนะเนี่ย
ไปหาย่างอะไรมันมือ
คือเวลาเฮาไปนะเฮาต้องไปช้าๆใจเย็นๆแล้วมันต้อง
คนแบบตกหั่นเนี่ย
เบิ่งดีๆคันพาว
อีโซทางลมพาดไปข้างหน้า
อีโชอีโชไปเอาหนาลง
มันขึ้นนอนแล้วมัน
นมเปื้อนเบิดนี่
เหยียดแล้วพลาดตึม
คือแท้เขาซื้อเกิบมันน่าจะได้เกิบมีห้อยคันเกิบบ่มีห้อยอย่าถือไป
มันปีนหิน
ใส่เกือบโบกนั่นมันใครแน่มันบ่ได้พวดพลาดมันต้อง
ใครก็ยังมื่นเห็นบางกูนะ
มันคือบ่ตามลอง
มันเปียกต้องค่อยไปค่อยมา
เมื่อเรื่องมันนั่นก้นกี่ทางลงเปิดกระจุก
เพิ่นไปไส
นี่ตากินมันคอยนอง มันลื่น
แต่งลงกัน มันแหน่ เนอะ
นั่นแล้วตอนค่อยว่าว่าค่อยล่มนะเพิ่นก็
ผ้ามันแห้งอันเนี้ย
ซุมเพิ่นน่ะหัวควนข่อยพี่น้องตอนสวรรค์พาราด
มันแหน่เออ
ไหนมันแค้น
เออเวลาล้มลงแล้วมันแหน่
ข่อยพาราดในข้างตูบนะซุมเพิ่นหัวบักจอยก็ยังหัวควนข่อย
ข้าวบดเลยนู่
บ่บ่ได้อยู่แล้วข่อยเล่าให้ฟังเด้อเพิ่นน่ะหัวว่าเออเอ้ยเจ้าเฮ็ดอันใดคือล้มพาราดเพิ่นว่า เอ๊ะบัดนี้เพิ่นเพิ่นล้มแล้วมันรู้สึก มันแค้นบ่จักอยากหัวอยากไห้
เจ็บ ข้าวแห้งจนได้ย่างตอนนั้น ไปบ่ได้
ก้นข่อยยังบ่เซาเขียวซ้ำ
มันเจ็บเอวไง
ข่อยก็บ่ได้ย่างบ่ได้ซักยาแหละข่อยเสยอยู่
ไปบ่ได้เจ็บ
มันได้เฮ็ดมันก็ม่วนเนาะ ไปมันมันก็ได้พอได้เก็บเนาะยี่รุ่น
ข่อยก็สิเข้าไปเบิ่งคลิปเขาคือกันพี่น้องข่อยอยากพ้อคือกันเฮ็ดหลายๆ
มันนี่คนก็ยังคิดน้อยคิดใหญ่เขาบ่ได้ไปมันเขาน่ะ ยังมาได้ขึ้นใส่บาทพ้นเฮิมเฮิมแล้ว
เปียกหัวเหม็นขาวเนาะ
อืม
บ่แล้วนี่เพิ่นตกวังเพลนนี่นะอันมาแต่ใส่บาทเลยมายามมื้อเช้าแล้วพอดีพอดีแห้งมาหอดเที่ยง
บ่แห้ง อืม
เก้าโมง
สุข่อยนั่น
เริ่มกันเนาะ
ฝนตกเฮา
ยังบ่ได้นั่น
แห้งไปหอดแพร่พลบัดหอดเพลน
ซุมเฮาน่ะตอนนั้นน่ะกำลังเก็บเห็ดใกล้สิพอแกงแล้วฝนผัดมา คันสิข้ามไปอีกโนนหนึ่งก็ย้านเอิ้นหากันบ่ได้ยินแล้วก็แล่นอยู่นำข้างกันบัดนี้บ่ปะกัน
ฝนตกอ่ะบ่ได้ยินลง แล้วข้างไป
อืม
อันนี้ก็ตอนไปมืดฝนถ้าเป็นฝนตกในเฮ็ดน่ะซ้ำสิเน่าค่ากับตา
ไม่ทำไม
เฮ็ดไปเฮ็ดเฒ่า
น้อยลง
เดี๋ยว
เมื่อบ้านอีมื้อคือหมุกกา
มอนมาแล้วค่ะชุด
นี่ลูกนี่เจ้า
หาเห็ด
เพิ่นแชตมาหาข่อยนี่แล้วอีจ้อยนะลูกบ่ให้นำก้นหะลังหะลังบ่
อยากไปหาเฮ็ด จักอยากให้ผู้เอาลูกไปจักหม้อนึงก็จะกินข้าวหม้อนึงก็จะไปบ้านจักมันยัง
แล้วเขาไปวันนี้หัวเขาไปหาเห็ดแล้วเนาะ
เพิ่นว่ายายไปไปหาเห็ดมื้ออื่นก่อนว่ามื้อนี้ไปมาแล้ว
กาผู้คุ้มเขาอันไม่แซงเขาอะ อีจีมันลุ่มลุ่มเขายายทองเขามาสู่กันหาเฮ็ด
มื้อนี้
อืม
เขาไปดิ
วางเมื่ออืม
ว่างเลิกเพลนี่
อืม
เขาไปเขาแชตมาหาเฮา
พอดีเมื่อเขาไปบ่ายโมง
เรื่องพระ
เขาแงะบ่ได้ไปเลยเนาะ
ผู้ใดกระถาให้เลิกผ้าขาวใหญ่เขาสากแล้วจังไปเออ
เต็มโคตรอีกจังอื่น
มื้ออื่นก็เช้านะเต็งเข้าไปจะเช้า
ลุงคึมมาชวนอันเขาโทรมาชวนลุงคึมจากปฏิจาม
เอาอีกแล้วลุงคึมขาประจำ
ลุงคึมมาบ่อยากไปเราบ่เห็นหุ่งไปเราบ่ได้เฮ็ดนะโม
เอามือแถวมือแถวบาทก็ไปหาเห็ดบ้างนะ
บ่จัก
เอาไปนะเพียงงัว แต่ว่าขาดคนที่ของเจ้า
ละตาบ่ดีเราต้องเรา
ใส่บาทก็บ่เป็นใส่พี่น้องใจมันอยู่น้ำเห็ดน้ำป่า
คนหนึ่งว่าเห็ดแตก
เมื่อเช้านี่ข่อยก็คิดอยู่ลงว่า
ผลน่ะ
เขาสิปาไปปากูซะเนาะ
โอ้
แสดงว่าข่อยพี่ได้บุญ
อันใส่บาทที่ว่าสวย
อันก็สวยคือกันเนาะ
อืม ถ้าว่าฝนตกเฮิมเฮิมมา ถ้าว่าใส่บาทแล้วมันเมื่อบ่ได้มันฝนมันตก
ฝนตกขึ้นมาได้
เบากี้โทรหาข่อยอีกเด้
อันนั้นเพิ่นเมื่อแล้ว
เฮาน่ะพอดีเงียบๆพอดีเฮามาหอเที่ยงเลย
เบากี้โทรหาซ้อนน่ะข่อยอยู่ป่าแล้ว ฝนตกพาห้องอึมๆกับเอื้อร้อยน่ะก็บ่ได้สนให้หาเฮ็ดเสยให้สองคนนั่นก็ <laughs> บ่ได้คิดว่าอยากมาได้ ม่วนพี่น้องเว้าพื้นเฮ็ดนี่บ่มียามเบิด
หาตัวเก่าบ่ล่างไปหาใหม่เหรอ
หามาแล้วนอนกุดจูดให้อีแม่ผู้เป็นผู้มาล้าง มันเมื่อยให้จนอีแม่มาแต่บ้านจึงได้มาล้างเฮ็ด ข้อยก็ไปหาปั่นผาเสย
ว่าสิเจ้าคายจะมื้ออื่น
เจ้าใครยัง
เฮ็ดหนึ่งแล้วแล้ว
เฮ้ยนึ่งไว้กินเอาไปกินยามลำหน้า
เจ้าคายส่งอร่อยโอ้ย
เกี่ยวเขา
ทางร้านก็จะกินเกี่ยวข้าวเพิ่นจะกินขนมหน้า
หามาให้นึ่งให้เรียบร้อย ล้างให้
และเอิ้นกินนะกินน้ำใหม่ ในหลายชม ขายน้ำแล้ว
แต่มันเป็นอะไร ผักอะไรนะ
ผักหยังบุรพาน่ะ
เผ็ด
มันเผ็ดเจ้าก็อย่ากินเอ้ยใส่ให้มันหอมซื่อๆ
จะบอกว่ามันแซ่บ
กลิ่นมันเฮ้ย
มันแห้งเฮ็ดให้เผ็ด
มันหอมได้ข่อยมันเข้ากันกว่าผักหอมเปรย์อยู่
มันชั่วกูออกมาคือบ่ฮักต่ำชั่วใช่
เอาอีกอะ
บ่
เอามากินกับรส ปาดไผ่เผ็ดอะ
มาชั่วกับบอกน้องกระจ่องเลย
อืม
มาจะหาเห็ดเป็นเจ๊
แปลกงั้นไงเนาะ
อ่อมกบ
ออมกบ จะขึ้นแล้ว
หมกปลากระทะ
อืมปลาเพี้ย มกปลาเพี้ย
คือมีแต่ก้างตะกี้คือบ่ก้าง
โอ้ยไฟเว้ามันกะกะ
มันก็คือไข่ไข่ปลาน่ะนะ
มันบ่เป็นปลาหนังเนาะ
ปลาตะเพียน
ถ้าปลาหนังมันบ่
สปา
บ่คือปลานิลเนาะ
มีก้าง
พอไปเพี้ยนไปอย่างเงี้ยก้างฟอยมันน่ะ
กลุ่มเดียวกันนะ
มันทอดได้อย่างเดียวเลยปะอันนั้นน่ะปลาตะเพียนน่ะ
กลางลาย
ให้มันมาใส่
บ่ได้เจาะของผู้เจ้าขึ้นมาพี่น้อง
พูดแล้ว
ลองเบิ่งก่อนมื้อหน้าเนาะ
ครับ ปลาจีนครับ
ก็เดี๋ยวติดมาแต่ในหนอง
อืมใช่ๆเขากินน้องเขาบ่แม่นได้กิน
เขาเจ้าก็อยากได้ใส่วาดลงวาดเฮ็ดผ้าขาวผ้าน้ำ
เอาตักมา มาสิตัก กิโล
ยัง
กินข้าวเบิ่งหนังน่ะอันหนึ่งน่ะนิทานข่อยได้ข่อยเปิดไว้ข่อยโหลดคลิป
มันได้ยินแต่นิทาน
มันสิได้ยินอยู่บ่วะ
เขาเบิ่งมวย
อันทางหลังน่ะเบิ่งอุปกรณ์อันเข็นฝายแม่ยายรุ่นเด้อพี่น้องหลาบ่แม่นอิหยัง
ยายมองบ่ได้ว่างยังได้กับเขา
ก็สิหกๆจักหน่อย
ตกกระยาเพียงเฮา
หมุนอยู่จ้า โคกกะยาเทียงเฮาแล้วอะ <laughs>
เหนื่อยง่วงนอนแต่เมื่อวานเมื่อวานก็บ่ได้นอนเว้นนะ
โอเค
ข้าวกินข้าวเมื่อนอน
ตั้งแต่เฮ็ดออกเนาะบ่ได้นอนเท่าใดมื้อ
เมื่อก่อนไปหาเฮ็ดมาแต่ก็นอนเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะนอนจนค่ำเมื่อวานบ่ได้นอนเช้าก็ตื่นแต่เช้า
วันมันก็มาหลดไป ตัวมันประมาณ
โอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ก็คือสิลาก่อนเด้อขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะไปแล้ว
รถอีทอดมันแม่นจริง
พ่อกันป้าเฮ็ดคือเอาพี่น้องมื้ออื่น
สบายดี พรุ่งนี้ค่ะโอ้
เนาะ เดินสายเข้าป่าอีกแล้ว
ผีเฮ็ดจับ
ไปชื่อรถใหญ่
อืม